เดี๋ยวเราไปลงม้าตรงแม่น้ำข้างบนก็ได้
ม้าเหรอพี่
ลงลงม้าตรงแม่น้ำข้างบนอ่ะเพราะมันจะอยู่ใกล้แคมป์ เล็กๆอ่ะเผื่อมีคน
โอเคได้พี่ ลงละ
โอเค
แหมเย็ด อ่ะ <laughs> ข่วยเว้ย เอาพี่บอกว่าอยู่มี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 พันเดียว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 ครับพันเดียวพันเดียวพันเดียว
นี่มีมีมี คนเดียว
สองคนครับ พันพันเดียวสองตัวเลยครับผมวิ่งนะพี่
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว เหยื่อรายแรกครับผม เฮ้บอย
แล สาธุ
common ของพี่ common อ่ะของเราเป็น rare เหรอ
เอาเลยของผมเป็นแลพี่อู้สองแสน
เชี่ยของพี่ <laughs> สมุด tier สามสี่อัน
ชี้เหรอ
<laughs> เฮ้ยนี่มันมีทั้งกล่องมีทั้งไอ้นี่เลยพี่เพิ่งเห็น ทั้งกล่องทั้งวิบเลย เฮ้ยมีคนเก็บไปแล้ว
มีคนกันไปแล้ว ตายอ่ะพี่
นี่นี่ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่
วิ่งตามไป
ลงมาได้ปะ
ได้ครับ เอาตัวนี้ก่อนไหมพี่
เอาตัวหลังเอาตัวหลังเอาตัวหลัง เฮ้ยตัวเออเออตรงนั้นตรงนั้น เฮ้ยโอ้โหพี่จะตาย What the fuck ทำไมตีมันไม่เข้าเลยวะ
พี่เป็นไงบ้างพี่
พี่ตายแล้ว
พี่อ่ะผมก็ตามกันวะ
เฮ้ยจะบอกนะดูโอมิด
ตียังไม่เข้าเลยวะพี่
ใช่เออตีมันไม่เข้าได้ยังไงวะเชี่ยมันกดยาหรือว่าอะไรวะตะตะกี้พี่ไม่ได้สังเกตยามันด้วย
เชี่ย ไม่เห็นเหมือนกันวะพี่
อ๋อมันเป็นยากอ
อ๋อ resistance แล้วเราใส่สุดไปตอนแรก
ใช่
อืม
มันกด resistance ทัน อุ้ยพวกนี้มันชำนาญการพิเศษอะดิ
อืม
ระเบิด
เป็นงานว่ะ
อืมฮึ
ตะกี้นายไม่อยู่ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพี่
bandit มันจะมาเราจะไป bomb กันไหมแบบสี่คนอะไปกันแบบ Mission Impossible
ไปดิพี่ ไปเดี๋ยวพี่ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโยกกลับมาที่สีโอ้ยเหี้ย
<laughs> ได้ได้ อ่า
เออเสียคอ
บ้า <coughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ระเบิด
ฆ่ากูเหอะไอสัตว์แม่
อุ้ยที่ใครพูดปุ๊บมาปั๊บเลย
นี่ไงพี่พูดถึงเข้ามาแล้วไป
<laughs> เก่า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 
แต่งตัวครับแป้งให้หอมเลยครับ
เชี่ย อ๋อ
สบายแล้วยังไม่ได้ไปเอาข้าวเลย ตื่นมาไม่ทำงานเลย
เออมึงมึงเพิ่งตื่นจ้ะ
กิน
เออ
รบกวนนะครับก่อนกินอาหารในชีวิตจริงรบกวน
เหี้ยโง่บ่นบ่นยับไอสัตว์
สักชั่วโมงหนึ่งสักชั่วโมงหนึ่ง
กินกิน บีฟสตูในเกมก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงหลังค่อยไปก็ได้มั้งพี่
เฮ้
เอาไง
แล้วก็
ย
แล้วก็แต่ว่าเอาไงชีวิตจริงกับอัลเบียนพี่เลือกอะไรแค่นั้นเลย
แล้ว ตัวนี้มันไล่ พันสอง
อืมเอาเบี้ยนก่อน
อ้าวมันก็ต้องไปแล้วฮะ
อ้าวไปดิรออะไรอ่ะ
หัวแดงสิบสองคนเลย
เอาแล้ววะ
เอาละ Operation is a go ลงนี้ลงนี้ลงนี้ ลงแล้วเดินเดินเดินมาด้วยกันเดินมาด้วยกัน
Officer ยิงหี going dark
เดินไปด้วยกันรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อย่าตกใจครับอย่าตกใจ
เชี่ยมีหมูเขาสเกลด้วยเอาไงดีอะ
เขาเห็นดิเขาเห็นนะดิ เขาเห็นนะดิ เออ
ไงพี่เอาไง
เสียงนะเสียงนะ
เสียงนะเสียงนะ
เสียงเสียงเสียงถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ขึ้นเลยพี่
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคครับทุกคน
เรียบร้อยแล้วเราโดนเห็นแล้ว
ขึ้นมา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 
พร้อม
เราโดนเห็นแล้วอ๋อ
โอ้โห
อันแน่
ให้มาเห็น
เอ็กซ์ ดี
ปัดเลเตอร์
ไปไปไหนพี่ขวาบนเหรอ
แป๊บนึงนึงถ้าอย่างนั้นมันมีวิธีไปบอมสีขาวบอมสีอื่นได้
ไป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 
ถ้าสีเขียวเห็นแล้วมันจะลำบากนิดนึง
รู้ตัวแล้วครับรู้ตัวแล้วครับย้าย operation เลย
เออเขารู้ตัวแล้วไก่ตื่นแล้ว เหี้ยมัน ลำบากอยู่นะเนี่ย
abort mission abort mission change change objective
เฮ้ยแต่ว่าข้างในมันยังอยู่กันเยอะเลยนะ
ดี
เฮ้ยพี่พี่สวนเลยเหรอพี่สวนเลยเหรอมันมีคนวิ่งตามเรามาอยู่นะพี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่ทำให้เราศรัทธาในพี่ชายไม่ใช่เหรอพี่ว่าเขาเป็นคนกล้า
เฮีย แค่โคตรเท่
นี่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 ตรงนี้
เสี่ยง
เลยว่ะพี่
ตรงนี้
มันตีเสร็จแล้วนะพี่
อ๋อเดี๋ยวมันไปแล้วเหรอ
อาจจะ
เชี่ยตะกี้แม่ง
มันไปสามแล้วว่ะ
ไม่มีแล้วเว้ย นิดเดียว บอสยังไม่เกิด แล้วโหหัวกะโหลกมันเด้งรัวๆเลยมันมันหัวแดงสิบสามคนแล้วอะไรวะเนี่ย
ยึดแทนได้ปะ
พี่ชายเขาเอาไงดีครับผม
เราต้อง ระเบิดสีเขียวให้ได้สักหนึ่งรอบไม่งั้นเราไม่หลับ
พี่บอกว่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะพี่ alert ไปครึ่งนึงแล้วนะ
แต่ว่านั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจของพี่ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า
เขานึกว่ามันไปแล้วใช
นั่นก็คือการที่มันคิดว่าเราไปแล้วแต่เรากลับมาอีกร่อบนั่นไงล่ะ
อ่า
มันตายใจแล้ว
เชี่ย reverse
Master
มันตายใจ
psychology
Tactician
แล้ว
นี่สินะสิ่งที่ทำให้พี่เป็นโนหนึ่งในด้านนี้
ปักธงแบบไม่หยุด
รอรอรอค่อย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 อู้ย
อู้ย อู้ยตะเกา
อย่าตกใจครับอย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจ
สเกล
อย่าตกใจอย่าตกใจตรงนี้เป็นโชคพี่ตรงนี้เป็นโชคอย่าตกใจพี่
รอนะรอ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 
ทำไมพี่เอา
นี่นี่ลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ เดินเดินเดินไปตรงถึงเสาไฟแล้วหนึ่งสองสามกินยากินยากินยา
เฮ้ยทำไมกดยาไม่ติดเว้น
ชิบหายแล้วอันนี้เดินต่อปะเดินต่ออยู่ใช่ปะ
เดี๋ยวต่ออยู่เดี๋ยวต่อ
เดิน
เอาเดินต่ออยู่
อยู่พี่เดี๋ยวต่ออยู่
ไปเดินไปเดินไปเดิน กดหายตัวกดหายตัว
เฮ้ยเฮ้ย
รวบได้รวบรวบได้รวบเอ้ยไม่ทันแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ไอ้นี่มันรวดแล้วพี่
กดรองเท้าวิ่งหนีกดรองเท้าวิ่งหนีให้มันขึ้นมาแล้วเรามาช้าเกินไป กดรองเท้าวิ่งหนีเอาตัวรอด ขึ้นมาขึ้นมา
เรียบร้อยแล้วเจอกัน เจอกันพี่ ผมไปเปลี่ยนเปอร์มาแล้วกัน
ขัง ไปละเจอกัน
ไม่รอดผมไม่รอดผมไม่รอด
ใช่เหรอ
เฮียไม่รอดดิพี่รออะไรอะ
<laughs> ผมพลาดพี่ผมพลาดผมกดกดยาวเลขสอง
เชี่ย พี่เคยยิงหีรอด
เฮ้ยผมได้มาตัวหนึ่งผมได้มาตัวหนึ่ง
ใครจะหยุดก็หยุด
ได้มาตัวหนึ่งเหรอ
ผมไม่หยุดหรอกนะ
ได้มาตัวหนึ่งพี่
แบบนี้ต้องเรียกว่า mission complete
เฟล
ผมพี่ไก่เฮียแล้วพี่
ผมแค่เอฟหลอดแก้ผ้ากลับมาอยู่เนี่ย
เว้ยเฮ้ย
ตามมาครับตามมาตามมา
เหี้ยตื่น ตื่นเต้นว่ะอยากหนีทหารแล้วว่ะ
ขอบบ๊อบไหมพี่ ก็ยังดี
อ่าเราลงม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 า รอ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 เดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน เตรียมตัวกดยาได้สามสองหนึ่งกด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  สวยสวยสวย วิ่งมาวิ่งมามา
ถึงปะเนี่ย
กดเสื้อ
ถือถือ
assassin กดเสื้อ assassin กดเสื้อ
เสื้อ
เอ้าใครไม่กด
เฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วมาได้
ได้ได้สองตัวได้สองตัวได้สองตัว
วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมากระจายตัวกระจายตัววิ่งออกมาวิ่งออกมาครับรองเท้า miner รองเท้า
ได้สองตัวได้สองตัวได้สองตัว
miner ใครติดไหมใครติดไหม
โทษที ไม่มีครับรอด
ได้อยู่นะได้อยู่นะยังกลับได้ได้อีกกี่เนี่ย
ขึ้นมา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 
โอ้ยมีมีเย็ดมีเย็ด
ไม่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 กลับไปอีกรอบตอนนี้เลยเหรอพี่อ๋อมัน cooldown นานนี่หว่าไอ้
ไม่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 
เหี้ยลืม
cooldown cooldown ติด cooldown
skill cooldown มันนานจัด
พระเคนนะนายทหารเคนเมื่อกี้ฉันจำ
ตะกี้ได้ค่าปะได้ค่าปะตะกี้
นายได้
สสามตัวพี่สามตัวสามตัว
ได้ได้
สวยงามมาก
ได้ไปสามนายพระเคนหลุดนี้
เอาละภารกิจครั้งที่สองถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสวยงามทหารทุกนายรอดกลับมาได้ปลอดภัยครบสามสิบสองแล้วเราได้ทำการ
ฮิปฮิปฮูเร่ฮิปฮิปฮูเร
ฆ่าค่นไปได้สามคน ภารกิจสำเร็จเดี๋ยวเรารอ cooldown เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดู cooldown โอเคอีกหกสิบวิ รอรออีกนาทีหนึ่ง
โอ้เชี่ย miner แม่ง cooldown นานจัดเลยอะ
รอด
ใช่ใช่
ไม่ใช่มีคนแบบ ไม่ติดธงไปดูให้สักคน
เราจะเข้าเราจะเข้าทางเดิมจริงเหรอพี่
ใช่
เฮ้ยให้มันหลอนไปเลย
มันไม่เห็นเราอยู่แล้วมันไม่เห็นเราอยู่แล้วถ้ามันเป็น
อ๋อ reverse reverse reverse
เขา
ลงตัวนี้ลงตัวนี้รอรอรอ
อีกแล้ว
จำภาพจำ
เคลียร์เคลียร์หมีก่อนเคลียร์หมีก่อน
เอาให้มันเอาให้มันหลอนแบบหลอนเลย
นอนไม่หลับตาค้าง
มาลุ้นกันว่ามันกับเราใครจะหลอนก่อนกัน
รอรอสิบแปดวิสิบแปดวิคนคนอื่นมี skill นานกว่านี้ป่ะสิบห้าวิ
ไม่มีพี่
ครบแล้วครับ
อ่ะงั้นรอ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 
สิบสามวิ
สิบเจ็ดตามกันตามตามกัน
มายืนอยู่ใกล้ๆกันมายืนอยู่ใกล้ๆกันยืนแบบเหยียบกันเลยเหยียบกันเลย
พี่ไปเลยก็ได้นะพี่เพราะว่านะ cooldown น่าจะเสร็จพอดี
นี่เดินมาเดินมาเหยียบเอาเอาเอาเหยียบกันเลยเดินตามพี่มาแล้วเหยียบกันเลย
โอ้โห เอ้ย
หนึ่งสองสามกดกดกด โอเค
เอากะเอาหลอนจริงอะ
เตรียมตัวหายตัวในสาม สองหนึ่งหายตัว โอเค stack มาแล้ว stack มาแล้ว หุย
ไอ้เหี้ยผมรวบ
ถอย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 
ตรงบอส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 
ถอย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 
ได้ได้ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
ได้แล้วถอยได้แล้วถอยคือคือตะกี้นี่ยืนนานเกินไปนะเราต้องแบบว่าได้ปุ๊บวิ่งเลยได้ปุ๊บวิ่งเลย
โอ้ยดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกได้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 อย่าตกใจพี่
มีคนโดนจับ
ผมเห็นมันกระจายตัว
โอเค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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วเชี่ยปาดทีเดียวตายเลยเจอกันไปรุ่น
ก็เลยยืน
ช่องเสียนายทหาร
ไม่ work ไม่ work เปลี่ยนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
บอกแล้วว่ารองเท้าใหม่เนอะ
คือรองเท้า demon มันจะ work ต่อเมื่อโดนตีก่อนอะเดี๋ยวปัญหาเพราะว่าต้องใช้มันต้องให้เลือดไหลไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
ผม ผมต้อง
เปลี่ยนที่
ผมต้องการเป็นตัวอย่างที่ผิดให้กับลูกทีมในหน่วยครับผม
อื
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ตามมาตามมา
ม กล้าหาญมากกล้าหาญมาก
แหลมแหลมมีทหารแหลมไง
ถ้าทำได้แค่ต่อไม่ stream ถ้าถ้า stream ผมต้อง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 แบบว่าคนแม่งตามมาเยอะมากแน่ๆไม่มีทางมีภาพไม่ขึ้นบ๊อบเลย
รอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อน รอเขาขึ้นบ๊อบก่อน
ลงมาแล้วพี่หรือว่าไง
โอเคโอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินใช่เขาตีอยู่
เขาตีอยู่ใช่ไหม
เดินแนบชิดติดตูด
รอรอรอก่อนก็ได้พี่บอก
ร้อยหนึ่งพี่
อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง โอเคเหยียบเหยียบตัวพี่ไว้ เดินในสามสองหนึ่งไป รอรอรอ
ขนาดเดินยังต้องคอ
กินยาในสามสองหนึ่งกินยา
ชอบ
กิน
Communication is the key ครับผม
ยากินยาแก้
กินยังยัง
กดเสื้อแอดในสามสองหนึ่งกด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  รอตรงนี้รอตรงนี้ รวบได้รวบนะ
ลบ ยังแม่งแม่งไม่รู้ได้ไงวะ
ตายตายตายถอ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 ย
โดนโดนโดน
ปาดหัวพี่บัว
เฮ้ยผ่าน
พี่บัวโดนใบอยู่
ท่าน
โอ้ย
พี่
เฮ้ยไม่
โดนใบป่าไม่ได้
บวงใคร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 ก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยพี่บวงเหรอ
ไม่ไม่พี่จะไปปาดหัวเขาล้มเขาล้ม
อ๋อ
กระดับกระดับกระดับ กระดับปาดแล้วใช่ปะกระดับปาดแล้ว
แถมรู้ด้วยท่าน
ร้อยเรียบร้อย
ใช่
เฮ้ยเขาขึ้นมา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 
ปาดเรียบร้อยครับ โดนดี
กี่ศพวะ
เอ็กดี
สองสามศพมั้งพี่ประมาณสามศพมั้ง
ประมาณสองสามศพ
พี่หลุดไม่ได้สัตว์เอ้ยพี่เขายังอยู่นะพี่เขายังอยู่
อะไรอ่ะ
ไม่สนลูกใคร
ท่านหัวหน้าต้องการจะปาดแต่ลืมว่าติดไซเลน
เอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยไซเลนแม่งป่าไม่ได้
มันมันคานดูคานดูไอ้นี่ action พี่
ใช่ครับปาดไม่ได้ อ่า
ลงมาตัวนี้ลงมาตัวนี้ลงมา
เรียบร้อย
รวมตัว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  โอเคโอเค ค่อยๆเดิน เดินขวาเดินขวามาเดินขวามา
อุ๊ย
เดี๋ยวโดนสโลว์
อย่าหวั่นไหวครับอย่าหวั่นไหว
ค่อยๆค่อยๆ เตรียมตัวนะ
อีกหน่อยไหมอีกหน่อย
อีกหน่อยนะ สามสองหนึ่งกด
อุ้ย
เฮ้ย
อ้าว โดน damage โดน damage โดน
เชี่ย
damage โดน damage โดน damage
ไอ้ skill นี้มัน
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาเอาเอาเปล่า
เออเอาไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอานะ
แล้วพี่
ไม่ได้มันต้องกด assassin
ไม่ได้แล้ว
หนีได้ปะ
ไปแล้ว
จะอยู่ก็อยู่
โอ้ไอ้
ไป
skill บอสทองขาวมันมี damage โอ้โหบ
อ๋อบอสบอสน้ำแข็ง โอ้โห
เชี่ยพายุหิมะ
อมทองขาวไม่ได้
เนี่ยเราโดนเคาน์เตอร์
เชี่ย
ไม่คอมเรา คอมเราแพ้สีขาว
บอมทองขาวไม่ได้โอ้ยดิชีสารเมื่อกี้นี่แม่งแบบโอ้โหมันยืนอยู่กันแบบ
พายแล้ว
ให้ช่วยไหม
ขอคำสั่ง
ให้ช่วยไหมพระเคนให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหม
วิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งหนีเอาตัวรอด
วิ่งหนีสโน
อย่าหายตัวเราหมดแล้วอย่าหายตัวเราหมดแล้ว
ขอ
เดี๋ยวนะ
ผมอยู่กับโรเฟลแล้วครับ
โอเคเอาตัวรอดเอาตัวรอด
อ๋อถ้าใครมานะที่ที่ใช้ประมา เคนเหรอ อ่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตีเหลือแต่
ไม่มี
เปิดมาที่ไม่มี
เราค่อย
รองเท้าไมเนอร์
อ่าเปิดมา
ไมเนอร์
ๆเราค่อยๆเสียคนเราค่อยๆเสียคนที่ขี่ไม่ใส่รองเท้าไมเนอร์มาทีละคน
ไอเชียได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยครับ
ไม่เราเสียคนใส่เพอร์มา
การแล้วคราวหลังอ่ะ
ผม
เปิดมาเท่านั้นชีวิตคุณ
จำไว้นะ
ได้เรียนรู้อะไรเลยมากมาย